คือมีคนอะถามพี่มาเยอะมากในเรื่องของว่าน้องฟรังคิดว่าน้องฟรังเป็นคนยังไง
เกิดเรื่องเยอะดิ <laughs> หมายถึงว่าแบบอวยกันเองไปเรื่อยๆ
จนจบคลิป
จนจบคลิปค่ะ
บอกเลย Hi หมอมินนะคะ วันนี้นะคะหมอพาทุกๆคนเนี่ยมาเที่ยวเล่นคาเฟ่ที่หมอมาเป็นประจำนะคะ ก็คือ Hidden Home Cafe นั่นเอง แต่ว่าหมอไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้หมอมีแขกรับเชิญสุดพิเศษหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วว่าหมอได้ไปออกช่องน้องฟรังมานะคะ เอาพูดไปแล้ว โอเค วันนี้นะคะ แขกรับเชิญเราคือน้องฟรังค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มิ้นสวัสดีค่ะ
เย้วันนี้นะคะเราก็อยากจะมาคุยกับน้องฟรังในแง่มุมของแบบการคุยที่มันแบบลึกซึ้งอะ deep talk เออ
จริงเหรอ deep talk เลยเหรอแต่ฟังพูดไม่รู้เรื่องนะพี่มิ้น
ใช่ ไม่เป็นไร เราก็มีการสรุปรวบยอดกันเป็นระยะสิ
โอเคได
เออ
้
คือจริงๆอ่ะพี่อยากรู้ คือเราก็เคยทำงานด้วยกันมาระดับหนึ่ง พี่ก็รู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่พี่ก็สงสัย เพราะว่าตอนที่เราทำงานอ่ะ เราไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันเยอะมากมาย เพราะเราก็คุยกันแต่เรื่องงาน
อืมใช่
แล้วก็นิดๆหน่อยๆ
กินอะไรดีแล้วก็งาน
เออ ใช่ ไปทำอันนั้นซิเออใช่
ไปทำอะไรต่อทำแผลซิ
ใช่ อะไรแบบนี้ พี่อยากรู้หลายๆแง่มุมมากเลย เพราะว่าน้องฟรังอ่ะก็คือเป็นคนหนึ่งที่ทำงานในหลายๆอย่าง นึกออกปะนอกจากการเป็นหมอเป็นนักเรียนแพทย์แล้วว่าเราก็ยังมีในอีกหลายๆบทบาท
อืมอืม
เออ ซึ่งมันก็เลยแบบว่าอาจจะแตกต่างกับคนอื่นนิดนึง
ค่ะ
โอเค อันดับแรกพี่อยากรู้ว่าตอนที่น้องฟรังเข้าวงการบันเทิงมาตอนนั้นก็คือหนังเรื่องฮอร์โมน
ใช่เข้าเข้าจากซีรีส์ฮอร์โมน
เออ ตอนนั้นอะอยู่ดีๆอะทำไมถึงแบบอยากจะมาเล่นซีรีส์นี้
นี่ตื่นเต้นนะเนี่ยเหมือนเหมือนโดนสัมภาษณ์แบบจริงจัง
เฮ้ยอยากรู้อยากรู้เลยเพราะว่าตอนนั้นเราก็ต้องเด็กมากถูกปะคือมันก่อนที่จะมาเข้ามหาลัยอีกอะมันก็ต้องเป็นแบบมัธยมอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่ ใช่ คือจริงๆ เหมือนตอนนั้นนะคะฟังแบบดูฮอร์โมนซีรีส์หนึ่งมาก่อนแบบภาคแรกอะไรเงี้ยเป็นแฟนคลับก็คือก่อนหน้าเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์การแสดงอะไรเลยเนี่ยก็เป็นแฟนคลับดูซีรีส์แบบฮอร์โมนแล้วเหมือนตอนนั้นตอนซีซั่นสองกับสามอ่ะเขามีฮอร์โมน The Next Gen ไงพี่มิ้น
อืม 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 อืม
ก็คือเหมือนหานักแสดงแบบของซีซั่นสองซีซั่นสามอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วคือเหมือนตอนนั้นคือฟรังอ่ะอยู่เตรียมอุดม
อืม
แล้วก็เหมือนมีคนรู้จักประมาณนึงอะไรเงี้ยแหละเหมือนเขาก็เลยส่งรูปฟรังอ่ะเข้าไปในโครงการนี้
อืม อืมอืม
แล้วก็มันก็ผ่าน process ว่าแบบเออไป cast ไปแบบนู่นนี่จนสุดท้ายก็คือได้เล่นอะไรเงี้ยแต่ที่ฟรังอะตัดสินใจเล่นเพราะว่าฟรังรู้สึกว่าแบบเพราะเราก็เป็นแฟนคลับซีรีส์ฮอร์โมนภาคแรกอยู่แล้วหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดูเป็นโอกาสที่ดี
อืม อืม อ่าอ่าอ่าอืม อืม
ในการที่จะแบบเออได้ลองทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดไปไกลอะไรแค่รู้สึกว่าแบบก็น่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบอ่ะลองดูก็ได้ไหนๆเขาก็แบบเลือกเราแล้วก็รู้สึกว่าก็อยากจะลองแค่นั้นประมาณนั้น
อืมอืม อืม อืม อืมแล้วก็คือตอนนั้นอะเราได้รู้สึกแบบรู้สึกมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยกูคิดถูกแล้วหรืออะไรแบบเนี้ย
อืมจริงๆมองย้อนกลับไปก็รู้สึกมันเป็นจุดเปลี่ยน
อืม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 
ของชีวิตอะไรเงี้ยคือก่อนหน้าคือเราก็แบบเรียนหนังสือกลับบ้านเรียนพิเศษอะไรเงี้ยแต่เหมือนพอ
อืม อืมเป็นเด็กมปลายคนหนึ่ง
ใช่แต่เหมือนพออันนี้มันก็เหมือนเป็นการทำงานจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนพอไปออกกองอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเขาก็จะบอกตลอดว่าเอ้ยนี่แบบไม่ได้แบบมาวิ่งเล่นในกองถ่ายนะเพราะจริงๆตอนนั้นเราก็เด็กประมาณหนึ่งเนาะแบบสิบหกอะไรเงี้ยคนก็แบบบางทีก็แบบอาจจะคิดว่าเอ้ยไป
อืม อืม เออเด็กมากเออ
เท่ๆ cool ๆแบบเออออกกองแบบเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่เหมือนคือคนที่กองเขาก็จะแบบย้ำตลอดอะไรเงี้ยหรือแบบผู้กำกับก็จะบอกว่านี่เราแบบเป็นการทำงานจริงจังนะเราต้องแบบมีความรับผิดชอบนะเราต้องท่องบทมานะเราต้องไม่เป็นตัวถ่วงคนอื่นนะนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วประกอบกับตอนนั้นฟังอยู่มปลายฟังก็เลยต้องแบบโตขึ้นนะอยู่ๆก็ต้องโตขึ้นมาเลยเพราะว่าเราต้องทำทำงานด้วยถ้าสมมติลาเรียนก็ต้องแบบ
อาอืม อาๆๆ อืม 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 อืม
catch up งานที่โรงเรียนด้วยนู่นนี่เราก็คือต้องแบบรู้จักการแบ่งเวลานู่นนี่มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบโตขึ้นเหมือนเราก็แบบได้เจอโลกกว้างขึ้นด้วยพี่มิ้นหมายถึงว่า
อืมอืม อืม
จากการที่เราทำงานตรงเนี้ยคือปกติเราก็จะเจอแค่สังคมโรงเรียนอะไรเงี้ย
อืม ในโรงเรียน อืม
ใช่แต่เหมือนอันเนี้ยคือเราก็แบบเปิดโลกแบบเจอแบบพี่ๆในกองถ่ายเจอแบบเออพี่ๆนักแสดงโตๆอะไรเราก็แบบเออก็ดีค่ะรู้สึกมองย้อนกลับไปก็รู้สึกว่าแบบเป็นการตัดสินใจที่ก็ดีเหมือนกัน
อืม อืม ถูกต้องอืม
ถูกต้องมองย้อนกลับไปก็แบบก็ดี
<laughs>
<laughs> อวยกันเองไปเรื่อยๆจนจบคลิปค่ะ
จนจบคลิป บอกเลย เออ แล้วทีเนี้ยตอนนั้นน่ะ ทำไมเราถึงอยากจะมาเรียนหมอ
เอาจริงๆนะพี่มิ้นฟังมองย้อนกลับไปตอนเนี้ยคือจริงๆตอนนั้นอะฟังอะไม่ค่อยได้เลือกจริงๆคือถ้าย้อนกลับไปได้อะฟังรู้สึกว่าฟังอยากจะ
อืม
explore ตัวเองมากกว่านั้นเหมือนกันเอาจริงๆคือตอนเนี้ยเรียนมาคือเอาจริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเฮ้ยมันชอบจริงๆหรือเปล่าถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นคือเหมือนตอนนั้นที่ตัดสินใจเข้าหมอเพราะรู้สึกว่าหนึ่งก็คือเพื่อนแหละพี่มิ้นเพราะว่าเราอยู่เตรียมอะไรเงี้ยคนรอบข้างก็คือเรียนหมอ
อืม อา อืม ๆ เข้าหมอเยอะแยะ
เข้าหมอเยอะอะไรเงี้ยสองก็คือเหมือนตอนนั้นนะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้สงสารเหมือนพอเราเห็นคนแบบป่วยเห็นข่าวอะไรเงี้ยที่แบบเขาแบบป่วยอ่ะแบบเขาโดนโดนระเบิดหรือว่าแบบเออป่วยแบบเป็นโรคนู่นๆเราก็จะสงสารอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติเราแบบมีส่วนในการที่จะช่วยเขาดีขึ้นได้อ่ะก็ก็น่าจะดีนะ
อืมๆ อืม อืม อืมๆ อืม อืม
ประมาณนั้นแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าตัวเองอ่ะชอบชีวะมากที่สุดในแบบฟิสิกส์เคมีอ่ะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เลยแบบเออสอบเข้าหมอละกันเพราะคนใครๆก็เข้าด้วยแหละเออแต่
อืม เข้ากันไปแบบทั้งห้องแล้วอย่างงี้เพื่อนเรา
ทั้งห้องใช่เออแต่จริงๆถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็รู้สึกว่าอยาก explore มากกว่านั้นเหมือนกันเหมือนตอนนั้นน่ะคือฟังอะแทบไม่รู้เลยพี่มินว่าหมอวันๆทำอะไรบ้างเพราะว่าตอนเด็กๆเป็นคนไม่แบบไม่เคยเข้าโรงพยาบาลหมายถึงว่าส่วนใหญ่ก็คือจะไปแค่แบบ
อืม
โอ พี ดี เราก็คิดว่าหมอมีหน้าที่แค่นั้นตอนนั้น
อืม ๆใช่ นั่งตรวจจบ
นั่งตรวจตอนนั้นก็แบบเออหมอแบบทำงานชิลมากเราไปรอนานสิบโมงกว่าหมอจะมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็คิดว่าแบบหมอก็คือนั่งแล้วก็แบบจ่ายยาตืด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 ให้วิตามินอะไรเงี้ย
นานจังอืม อืม อืม โอเค สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีแบบการ round ward ต้องแบบเดินนู่นนี่อยู่อยู่เวรอะไรเงี้ยคือจริงๆถ้าย้อนเวลากลับได้คงแบบอยากจะแบบ
อืม
explore มากขึ้นกว่านั้นเพื่อแบบจะได้ตัดสินใจอะไรเงี้ยรวมถึงแบบอยากจะไป explore แบบสาขาวิชาชีพอื่นๆด้วยเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเราอะชอบอะไรขนาดนั้นเลยอะตอนแบบมปลายอะไรเงี้ยค่ะ
สาขาอื่นอืม อืม จริง
อืม
จริง คือเหมือนกับแบบว่าอย่างต่างชาติ อะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะมีบางคนที่เขาแบบพอเรียนจบ high school แล้ว เขาก็จะไปทำงาน ไปใช้ชีวิต ไปทำอะไรก่อนอะ แล้วเขาก็จะค้นหาตัวเอง แล้วก็ค่อยกลับมา
จริง gap year เนาะ
เออ ใช่ จริง ๆ พี่ว่ามันก็เป็นแบบสิ่งที่ดีเนาะแต่คนไทยอะไม่ค่อยมีการทำอะไรอย่างงี้กัน
อืม
เพราะว่าบางคนเขาก็ต้องคิดว่าแบบพอเรียนมัธยมเสร็จปุ๊บ ก็ต้องสอบเข้ามหาลัยให้ได้เลยถ้าไม่ได้ปีนี้คือคุณแบบล้มเหลวมากอะไรอย่างเงี้ยคือจริง
ใช่ ใช่
ๆ มันก็เป็นหนทางชีวิตของแต่ละคนเนาะ อืม
ใช่แล้วฟังรู้สึกว่าแบบเหมือนโรงเรียนไทยเขายังไม่ได้แบบเปิดกว้างให้เด็กๆค้นหาตัวเองขนาดนั้นนะคือเขามีตารางมาให้แบบแผนแล้วก็ทุกคนก็คือต้องเรียนแบบนี้
อืม เหมือนกันหมดอืม
เหมือนกันเหมือนถ้าอย่างแบบนานาชาติหรือแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีแบบเอ้ย ชอบทางไหนก็จะแบบสนับสนุนทางนั้นแบบ art music sport อะไรเงี้ยก็คือไปทางนั้นด้วยอะไรเงี้ยแต่อย่างแบบประเทศไทยมันก็แบบหมอวิศวะหรือแบบอาชีพ
อืม อืม อื มใช่ใช่ อ่า
ที่คณะที่แข่งขันสูงๆอะไรเงี้ยคนก็จะแบบผลักดันไปทางนั้นอะไรเงี้ย
อืม ใช่ๆอันนี้ก็จริง เพราะว่าจริงๆแล้วว่าคนเรามีความสามารถหลายด้านมาก
จริง
อืม แล้วคือบางคนแบบไม่ได้ชอบอย่างเดียวด้วยอะเออบางบางคนเขาทำได้หลายอย่างที่มันดี ซึ่งถ้าเกิดว่าเราพัฒนาหลายๆอย่างไปร่วมกันร่วมกับการเรียนวิชาหลักอะมันก็น่าจะดี คือบางคนไม่ได้ชอบวิชาหลัก แต่ว่าเขาอาจจะดีในด้านอื่นก็ได้ เออ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ก็ควรที่จะใส่เข้ามาในโรงเรียนของไทยเนาะที่ว่า
ใช่
อืม
จริง
เพราะจริงๆสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราสนใจวันเนี้ยบางคนอาจจะมองว่ามันแบบเสียเวลาไปทำอะไรเนี่ย แต่จริงๆแล้วว่าในอนาคตอะเราไม่มีทางรู้หรอกบางที มันอาจจะให้ประโยชน์อะไรสักอย่างกับเราก็ได้เอออาจจะฝึก
จริง
skill หรืออาจจะฝึกให้เราแบบมีนิสัยอะไรบางอย่างที่มันอาจจะดีกับเราในอนาคตก็ได้และทีนี้พอเข้ามาเรียนอะน้องฟางรู้สึกเป็นไงบ้าง
อืม
คือพี่เชื่อว่าน้องหลายๆคนตอนเนี้ยก็จะคิดแบบนี้
เออ เออ
เพราะว่ามันไม่มีใครรู้เลยอะว่าแบบพอมาเป็นหมออะมันจะต้องไลฟ์สไตล์ยังไงแม้กระทั่งว่านักเรียนแพทย์
อืม
นิสิตแพทย์ที่เรียนอยู่ตอนเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไลฟ์สไตล์แพทย์จริงๆอะมันเป็นยังไงถูกปะ
อืมเหมือนเราค่อยๆลุ้นไปแต่ละปีแต่ละ step ของชีวิตว่าเราจะไปเจออะไร
เออใช่ จริง
มันจะเป็นยังไง
จริงแต่คือตอนแรกที่ทุกคนอาจจะยังโอเคอยู่อะมันอาจจะเป็นเพราะว่าสังคมอย่างที่น้องฟรังบอกอะเข้ามาในคณะแพทย์เพื่อนมันก็ตามมาทั้งห้องอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะยังรู้สึกว่าอยู่ใน
อืม
comfort zone เนาะเออแต่ทีซึ่งก็อาจจะเหมือนน้องหลายๆคนตอนนี้ที่ว่าแบบเพื่อนฉันเข้าคนนี้เข้าคนนั้นเข้ามันก็กลายเป็นว่าทุกคนก็อยากจะอยู่ในสังคมแบบเดิมอืมเข้ามาเจอเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
ทีนี้พอเข้ามาเรียนแล้วแบบเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่ามันเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมหรือว่าเราต้องการอะไรจากการเรียนครั้งนี้ไหมหมายถึงว่าการทำงานในอนาคตหรืออะไรแบบนี้
จริงๆเข้ามาก็ต่างจากที่คิดเหมือนกันนะคะเพราะว่าก่อนเข้ามา
อืม เราเหมือนไม่รู้อะไรเลยเออ
ไม่ค่อยได้คิดอะไรเลยใช่คือเราไม่มีภาพในหัวเลยว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงยังไงอะแต่ว่าก็เข้ามาก็ก็โอเคก็อยู่ได้แบบเรียนได้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนที่ทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบอะตั้งแต่เรียนมาอะไรเงี้ยเหมือนชอบแล้วก็แบบเวลาเราถ้าเรามีส่วนร่วมในการดูแลคนไข้แล้วแบบคนไข้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็แบบดีใจที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีหลายอย่างที่แบบรู้สึกว่ามันก็ขัดกับความเป็นตัวเราเหมือนกันอะไรเงี้ยนิดนึงอย่างของฟรังอะคือเป็นคนที่ค่อนข้างชอบแบบอิสระการวางแผนชีวิตประมาณนึงว่าแบบเอ้ยเราอยากแบบ
อืม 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 อืมอืมอืม อืม เออ อืมอืมอืม อืมอืม
manage ได้ว่าวันเนี้ยเราอยากจะทำอะไรบ้างเอออยากไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยซึ่งบางทีการเป็นหมอก็คือเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะทำให้เราต้องไม่สามารถ
อืม อ่า
plan ชีวิตตัวเองได้ขนาดนั้นอะไรประมาณนั้น
ขนาดนั้นได้อืมอืมใช่ๆเข้าใจพอเห็นภาพ เพราะว่าอย่างอาชีพเราเราอะอย่างที่น้องฟรังเข้าใจอะตอนเป็นเด็กอะถูกแล้ว เพราะว่าเราก็ต้องตามพี่โตอืมแต่พออย่างพี่จบมาแล้วเงี้ย
ใช่
จริงๆชีวิตเราอะมันก็เป็นของเราประมาณนึงนะ
อืม
เราทำงานเวลานี้จะเลิกประมาณไหนเราก็จะรู้อยู่ เราก็จะสามารถที่จะแบบ plan ล่วงหน้าได้บ้างอืมมันก็จะมีแค่วันที่อยู่เวรอะไรแบบเนี้ยที่เราอาจจะคาดเดาไม่ได้ว่าเคสจะมาเมื่อไหร่แต่ว่าถ้าเป็นวันที่เราไม่ได้อยู่เวรอะจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะวางแผนล่วงหน้าได้คือ
อืม อืม อืม
Google Calendar พี่อะแน่นมากเลยนะเออวันนี้ฉันเลิกแล้วฉันจะไปอันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะจอยๆอะ
อ่า อืม อืม
แล้วทีนี้ที่เรียนมาทั้งหมดอะชอบปีไหนมากสุด
จริงๆชอบปีเนี้ยปีหกปี extern ใช่เกิดเรื่องเยอะดิ
อืม extern ปีหก อืม เออ
หมายถึงว่าแบบรู้สึกมันเป็นอีก step หนึ่งของชีวิตรู้สึกมันเป็นแบบจุดเปลี่ยนเหมือนกันหมายถึงว่ารู้สึกว่าจริงๆเรียนมาห้าปีอ่ะมันคล้ายๆเดิมแต่ว่าพอปีหกอ่ะมันแบบได้ลองทำเองได้เจอคนเยอะขึ้นได้แบบเหมือนลองแบบขึ้นกับตัวเองมากขึ้นด้วยแบบบางอย่างเราก็ต้องตัดสินใจเองรู้สึกว่าแบบเออเหมือนเราโตอีก
อืมอืม อืม
step หนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออชอบปีนี้อะไรเงี้ยเออ
อืม อืมอืมทีเนี้ยพี่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วว่าน้องฟรังคิดว่าน้องฟรังเป็นคนยังไงลักษณะนิสัยการทำงานที่เป็นเล่นในนี้มา เอ็ม บี ที ไอ
อ่า
character บุคลิกภาพ
อ่าฮะ
เออน้องฟรังเป็นแนวไหน
นี่คือฟังก็เพิ่งเล่นมาเลยนะฟังไม่เคยเล่นมาก่อน
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูฟังเป็นแนวไหนอะแล้วพี่มินเป็นแนวไหนอะคะ
เออ ของพี่เป็น อี เอ็น เอฟ เจ คือเป็นแนวแบบคือเป็น extrovert แล้วก็ชอบแบบ
อืม
innovative ทำอะไรที่มันแบบสร้างสรรค์ชอบผลิตชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแนวแบบว่าจะทำอะไรเพื่อคนอื่นเหมือนเวลาเราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราจะคิดถึงคนอื่นเป็นหลักคือจริงๆตอนแรกอะพี่ไม่เคยรู้เลยนะว่ามัน define ไว้ว่าอย่างเงี้ยตอนนั้นอะพี่เคยคิดแค่ว่าเวลาจะทำอะไรสักอย่างต่อให้เราอะจะทำเยอะกว่าคนอื่น
อืม
หรือต่อให้เราจะเสียเปรียบคนอื่นเขาแต่ถ้าเกิดว่ามีคนไข้เราอะที่เขาได้ประโยชน์อะ
อืม
พี่ก็จะรู้สึกว่าเออพี่ยินดีที่จะทำมันเพราะว่าอย่างน้อยแบบเออคนไข้เราได้ประโยชน์ละอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็รู้สึกว่าเออมันก็ดูเป็นแบบตอบโจทย์กับไอตัว
อืม อืม อืม
character ของพี่อ่ะแล้วไหนของน้องฟรังเป็นอะไร
อ่า เนี่ยของฟังเป็นเนี่ย ไอ เอ็น เอฟ พี ที
ไอ เอ็น เอฟ พี คือเป็น introvert
ใช่เป็น introvert ประมาณนึ
แล้วก็ innovative
งอ๋ออันนี้คือเขาย่อเป็นแบบมันคือเป็นย่อใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่นี่ไง นี่ของน้องฟรังคืออันนี้
ไอเอ็นเอฟพีที ใช่จริงๆฟังว่าฟังมีความ introvert นะหมายถึงว่าฟังว่ารู้สึก
มันหายไปไหนนี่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 ของน้องฟรังไหม
อันนี้คือฟังแคปมา
ใช่ ไอ เอ็น เอฟ พี ที ปกติเวลาเราไปทำอันเนี้ยมันจะมีบอกเลยนะว่าเราเป็น extrovert กี่เปอร์เซ็นต์ introvert กี่เปอร์เซ็นต์แต่ละคนมันจะไม่ได้เป็นแบบอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีความผสมเออ่อันนี้น้องฟรังเป็น
อืม อืม ใช
introvert หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เห็นอย่างนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะจริงๆฟังเป็นคนโลกส่วนตัวสูงประมาณนึงเหมือนกันเป็นคนแบบถ้าไม่ใช่ทำงานนะก็คือมีอะไรก็คืออยากอยู่แบบเงียบๆอยากอยู่แบบ
อืม
low profile อยากอยู่แบบมุมห้องถ้าสมมติมีที่นั่งให้เลือกก็คือนั่งเรียนพิเศษอะไรเงี้ยก็จะไปนั่งอยู่แบบมุมห้องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืมอืม เออ อย่าอย่าสนใจกูนะ
เออใช่แบบอย่าถามกูนะอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบทำตัวให้แบบไม่เป็นที่โดดเด่นให้แบบมีคนมาสนใจที่สุดประมาณนี้เป็นคนประมาณนั้น
เออ เออ เอออันนี้คือความเป็นจริง
นี่คือความเป็นจริงแต่ว่าก็คือทำงานอยู่ในวงการบันเทิงนะคะ
<laughs> เวลาเดินไป เออแล้วเวลาเดินไปตรงหน่อยก็คือ
<laughs> ใช่เวลาเจออ้าวสวัสดีค่ะ
แล้วก็ได้อยู่ไงมันนี่ไงเพราะเธอมี
<laughs>
extrovert ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ไง
extrovert ด้วยใช่ก็คือ extrovert ก็คือหมดแล้วในหน้าจอก็คือหมดแล้ว
เออ
หลังนอกเหนือจากหน้าจอก็คือคัดใช
นั่นก็คือ introvert ใช่ เออ
่
จริงๆมันก็ดีนะ เคยเจอคนที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยแล้วเป็น introvert พออยู่ข้างนอกปุ๊บก็คือทำงานเต็มที่เขาเขาเหมือนกับว่าการแสดงเขาก็คือเป็นงานของเขา
อืม อืม
เออ แต่ว่าพอโลกส่วนตัวเขาก็คือไม่แล้ว
ใช่แต่เหมือนจริงๆมันก็ไม่ได้ฝืนนะแต่ว่ามันแค่รู้สึกว่าแบบเหมือนมันเหนื่อยกับการที่จะเจอคนเยอะแล้วหรือว่าแบบมันวุ่นวายชีวิตมันวุ่นวายไปแล้วอะไรเงี้ยพอแบบอยู่กับตัวเองเราก็เลยอยากจะอยู่แบบเงียบๆจริงๆชอบอยู่คนเดียวมากพี่มินแบบชอบแบบไปเที่ยวคนเดียวหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราได้เป็นตัวเองเต็มที่เราอยากทำอะไรก็ทำเพราะจริงๆเป็นคนขี้เกรงใจถ้าสมมติไปกับเพื่อนอะฟังจะไม่สามารถตามใจตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะเพราะฟังอาจจะเป็นคนตามใจเพื่อนประมาณนึงถ้าเพื่อนอยากไปไหนฟังก็จะเออเออได้อะไรเงี้ยแต่เหมือนพอไปอยู่กับตัวเองอะเราก็จะแบบเออเราก็ทำ
อืม อืมอืม เออ อยากทำอะไรทำเลยอืม
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น
จริงใช่ใช่ใช่
ฟังเป็นคนแบบ innovative เหมือนกันรู้สึกว่าเป็นคนชอบคิดนู่นคิดนี่น่าจะคล้ายๆกันอันเนี้ย
อืม อืม เออ
หมายถึงว่าแบบชอบมีไอเดีย flight of idea บ่อยมากว่าอยากทำนู่นทำนี่อะไรอยากลองทำนู่นทำนี้อะไรเงี้ย
เออทำนู่นทำนี่ เออ เออ แล้วนี่มันมีอีกสองตัวแป๊บนึงเปิดก่อน
อ่ะ คืออะไรอ่ะ
นี่ตัว F
F คืออะไรอะคะ
นี่อันนี้เขาบอก energy เธอจะเป็นคนแบบไหนอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเป็น intuitive ก็คือคนที่แบบทำงานแบบว่าคือเป็นคนทำมากกว่าเป็นคนที่ observe อ่ะ
อืม
อืมส่วน nature อันนี้ก็คือจะเป็นแบบการที่เราจะเลือกตัดสินใจจะเป็น
<laughs> ใช้ความรู้สึกมากกว่าค่ะ
ความคิดแต่ว่าเกินมาแค่ประมาณแบบ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะดูสิ
เออมันค้านกันมันชอบค้านกันอ๋อ
มีความ balance อยู่นะเออ
balance แล้วพี่มีนเป็นแบบไหนอะ
เออของพี่รู้สึกจะ feeling มัน หกสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> จริงแต่ว่ามันใจมันง่ายกว่าไงหัวมันแบบบางทีมันฝืนใจมันก็ยากมันก็ตามใจไปเลยค่ะ feeling ค่ะ
อ่า เออ feeling จบ อืมต่อมา tactic อันนี้ก็คือเป็นแนวว่าเราอ่ะจะมีแบบ planning ยังไงหรือการตัดสินใจของเรายังไงอันนี้ก็คือจะเป็นแบบ judge judge ก็คือแบบว่าจะค่อนข้างที่จะแบบมีการตัดสินเออส่วน prospect มันก็จะเป็นการแบบเหมือนเหมือนมองไปข้างหน้าเออใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะ
มองไปรอไปก่อนอะไรเงี้ย ครึ่งครึ่งอ่ะ
เออครึ่งครึ่งอันนี้ก็คือใกล้เคียงมากจริงๆเธอเป็นคนแบบผสมผสานกันมากเลยนะ
เออนั่นดิครึ่งครึ่งหมดเลยเนาะ
เออมันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่าโดดออกไปเลยอ่ะ
อืมเป็นคนกลางกลาง
เออก็
แล้วพี่มิ้นเป็นแบบไหนมีอันไหนโดดไหมของพี่มิ้น
ไม่ของพี่ก็จะมาหกสิบ
อืม
อืมคล้ายๆกันแหละ
อืมอืมฟังยังไม่ได้อ่าน
อืม
detail ข้างล่างเลยแต่ทำแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงก็จริงก็ตรงนะอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างรู้สึกว่าก็รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วย
เออ อืมอืม ใช่ใช่คือลองไปทำดูนะคะมันจะทำให้เราเออรู้จักกับตัวเองมากขึ้นแล้วมันก็ทำให้เราอ่ะก็จะรู้ด้วยว่าคนอื่นอ่ะเป็นคนยังไง
เออ อืม
แล้วทีนี้พอเรียนจบอ่ะมีแผนจะทำอะไรไหม
จริงๆภาพในหัวของฟังอะแบบ goal ในชีวิตอะ
อืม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 เออ
คือฟังอะรู้สึกว่าจริงๆอะอยากมีเวลากับครอบครัวอยากเป็นคนที่แบบมีเวลากับครอบครัวรับส่งลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเลยรู้สึกว่าแบบคือจริงๆอะหมอก็คือก็คือคิดว่าจะทำต่อแหละแต่หมายถึงว่าก็อาจจะทำแต่ไม่ใช่อย่างเดียวอะ
อืมอืม
อยากจะทำอย่างอื่นเสริมอยากจะแบบมี passive income เยอะๆแต่ก็คือเหมือนพยายามหาว่าเฮ้ยเรามีช่องทางไหนบ้างเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเออมีชีวิตที่แบบเออเราอยากจะได้ในอนาคตใช่มีเงินมีครอบครัวมีมีแบบความสุขอะไรโดยที่เราไม่จะไม่ต้องแบบทำงานโหมหนักมากๆเพื่อที่ว่าเราจะได้มีสิ่งนั้นอะ
อืม อืม อืมอืม เหมือนเราก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนึงอย่างเต็มที่นั่นแหละ
ใช
แต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปขวนขวายหาอีกหลายโรงพยาบาลเพื่อที่จะให้มันมีรายได้เยอะ
่ ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเหมือนฟังก็เลยพยายามเหมือนว่ามีรายได้จากช่องทางอื่นเหมือนกันก็คือไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงหมายถึงว่าอย่างแบบวงการบันเทิงเราก็คาดเดาไม่ได้อยู่แล้วว่าเขาจะมีงานให้เราไหมนู่นนี่ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะอาจจะต้องเริ่มจากตัวเองเนี่ยแหละลองหาช่องทางก็อย่าง
ๆอืม อืม
YouTube ก็อาจจะแบบเออทำไปเรื่อยๆหรือว่าจะลองหาแบบช่องทางอื่นๆแบบศึกษาการลงทุนนู่นนี่เพื่อที่ว่าเราจะมีรายได้จากทางอื่นด้วยยิ่งถ้าสมมติเราแบบมีทุกอย่างพร้อมแล้วก่อนที่จะเป็นหมอมันจะแบบทำให้เราไม่ต้องทำเพื่อเงินน่ะเออหมายถึงว่าแบบเออฟังรู้สึกว่าแบบถ้าเป็นหมอเพราะอยากรวยมันจะแบบมันจะค้านคานนิดนึงอะไรเงี้ยฟังรู้สึกฟังอยากเป็นหมอที่แบบที่อยากช่วยมากกว่า
อืม บริหารเงินอืม ไม่ต้องคิดเออ อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
อยากรวยก็อยากแต่ว่าอยากรวยจากช่องทางอื่น
ช่องทางอื่นอืมอืมจริงจริงจริง
เออประมาณนั้นเออ
ใช่เออดี คือพี่คือพี่อะเออดีเพราะว่ามันก็ดีแล้วไงเพราะว่าจริงๆอะการเป็นหมอแล้วการที่มันจะต้องมาคิดเรื่องค่าใช้จ่ายของตัวเองอะจากการที่เราตรวจรักษาคนอะพี่ว่าจริงๆมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าอึดอัดนิดนึงอะเออแต่ถ้าเกิดว่าเราทำด้วยเพราะว่าเราจากใจจริงๆอะเออโดยที่ว่าเออเราก็เต็มที่กับเขาไปเลยเราไม่ได้คาดหวังอะไรจากเงินจากตรงเนี้ยเออพี่ว่าจริงๆมันก็มันก็เป็นอะไรที่แบบคนไข้เขาก็น่าจะรู้สึกยินดีกับเราเออว่าเราแบบรักษาเขาอย่างเต็มที่
<laughs> จบอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> อืม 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 จริงๆ อย่างแบบอนาคตถ้าสมมติแบบเออเปิดคลินิกเปิดอะไรก็อาจจะแบบเออมีวันที่แบบรักษาฟรีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแบบเพื่อ fulfill อะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องไปแบบทำบุญที่อื่นแต่ว่าก็คือแบบเอ้ยถ้าวันไหนเราอยากทำบุญเราก็แค่เอ้ยวันนี้แบบรักษาฟรีนะทำเพื่อ
อืมอืมอืม
fulfill มากกว่าในส่วนนี้อ่ะเออประมาณนั้น
อืมอืมอืมก็ เออดีอ่ะแล้วน้องฟรังมีข้อคือมีคนอ่ะถามพี่มาเยอะมากในเรื่องของว่าเราอ่ะจะค้นหาตัวเองได้ยังไง
เอาจริงฟังก็ยังค้นหาอยู่เหมือนกันนะแต่หมายถึงว่าฟังรู้สึกว่าค้นหาใจก็คือจากการลองทำทำไปเลยอย่าเพิ่งคิดว่าเอ้ยเราจะทำไม่ได้หรือว่าเราคงไม่ชอบสิ่งนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบหลายอย่างเรารู้สึกว่าคิดกับการลงไปทำมันไม่เหมือนกันเอออย่างตอนที่ฟังทำ
อืมอืม อืม อืม
YouTube เงี้ยเหมือนฟังก็แบบไม่ได้คิดเยอะอะพี่มิ้นหมายถึงว่าฟังแค่รู้สึกว่าไม่เราไม่ได้เสียอะไรเราก็แค่แบบเออลองทำลงไปรู้แล้วเราแบบพอเริ่มทำเราก็จะเริ่มเห็นข้อดีของมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าสนุกดีแบบค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆบางทีก็ค้นหาตัวเองจากการคุยกับคนอื่นก็ได้นะหมายถึงว่าบางคนเขาก็แบบถามอะไรมาเราก็แบบตกตะกอนกับชีวิตตัวเองอะไรก็เลยแบบเออก็ลองแบบเจอคนเยอะๆลองทำนู่นทำนี่โดยที่แบบเออไม่ต้องไปคิดไปก่อนหรือกลัวอืมลองทำไปเรื่อย
อืม อืม อืมอืม อืม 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 จริงใช่เพราะเราไม่มีทางรู้เลยอะว่าเราจะทำอันนี้อันนั้นได้ดีไหมถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ลอง
ๆใช
เนาะเพราะฉะนั้นน่ะน้องหลายๆคนนะที่กำลังกลัวเอ๊ะจะทำอันนี้ไม่ดีอันนั้นดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆถ้าอยากน้องอยากรู้คำตอบนะก็คือให้น้องลองทำใช่
่ ลอง ใช่ ฟังชอบคำหนึ่งมากเลยที่แบบเขาบอกว่าแบบ die with memories not dreams อะอย่าให้เราตายไปกับความทรงจำมากกว่าความฝันอะ
เออ
เออไม่ว่าความทรงจำนั้นมันจะอาจจะ success หรืออาจจะแบบไม่ดียังไงแต่ว่าก็คืออย่างน้อยก็คือได้ลองได้ทำได้มีความทรงจำกับมันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
อืม ใช่ อืม ได้รู้ว่าเราชอบไม่ชอบไม่ใช่แบบว่าฝันไปอย่างเดียว่
ใช
แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย
เราก็แบบ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยตายไปพร้อมกับความฝันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเออก็เป็นเรื่องเศร้าเหมือนกันเอ้อ
อืม อืม โอ วันนี้เราดูพูดจากันมีสาระมากเลยนะ
อ่ะมีสาระมากเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวขอถามอีกหนึ่งคำถามตอนเนี้ยตั้งแต่ที่เรียนมารู้สึกว่าชอบสาขาไหนสุดปะ
<laughs> อืม จริงๆตอนนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะแต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าอินกับเด็กมากมากกว่าใช่มากกว่าผู้ใหญ่
อืม เด็กอืมเพราะไงเพราะไงทำไม
เพราะว่าจริงๆอ่ะเหมือนฟังอ่ะจริงพื้นฐานจริงๆรู้สึกว่าชอบเล่นกับเด็กอยู่แล้ว
อืม
รู้สึกแบบชอบรักษาเด็กมากกว่าเพราะว่าเหมือนเด็กมันแบบไม่ได้ทำอะไรผิดมา
อืมอืม
เหมือนเขาแบบเกิดมาแบบเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะเราเลยรู้สึกว่าแบบเออ
อืมเขาป่วยเขาไม่สบายจริงๆอืม
ใช่เขาไม่สบายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กมันก็น่ารักแบบอึไม่เหม็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฉี่ฉี่ก็แบบน่ารักดีเออดูเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยเออแบบไม่ยิ้วอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าแบบเออแบบเด็กมันน่ารักอ่ะเออ
ดูเอ็นดูดูเอ็นดู เออ เออเออเออ เออเออ
เออตอนนี้ก็ถ้าตอนนี้นะก็รู้สึกว่าแบบเออชอบเด็กแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะ
อืม วันนี้ก็เดี๋ยว
พระอาทิตย์จะตกดินแล้วค่ะ
เออวันนี้เราคุยกันมาประมาณหนึ่งเนอะเราทำหลายอย่างด้วยกันมากเลยวันนี้ขอบคุณน้องฟรังนะที่วันนี้มาพูดคุยกันเออ
อ่าฮะ โอเค เย้ขอบคุณพี่มินนะคะ ได้เลยยินดีมาก
หลายๆอย่างก็แบบคือเวลาเราได้แชร์อะไรด้วยกันบางอย่างอ่ะมันก็จะทำให้แบบมันจะมีการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเอออันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าเออพี่ดีใจที่ได้มาคุยกับน้องฟรังวันนี้
อืม อืม เหมือนกันค่ะ
เออแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่แบบขับรถมาจากระยองมาหาคือแบบไกลมากคือพี่อยู่เวรวันนี้แล้วก็น้องฟรังก็มารอตั้งทั้งเช้าเลยอ่ะเออเพื่อให้รอแบบพี่ผ่าตัดแล้วก็แบบดูเคสต่างๆจนเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเออก็ขอบคุณที่อุตส่าห์มาหาเราได้พูดคุยกันนะ
อ่า <chuckles> ขอบคุณเหมือนกันค่ะ ยินดีมาก
เออ
มีความสุขมากวันนี้แบบ
ได้
เออ ชอบชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอให้ชีวิตหลังจากนี้นะได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ค้นพบสิ่งที่ชอบหลายๆอย่างหาทางให้เจอในหลายๆเรื่องที่เราอยากทำ
อืม ได้ขอบคุณค่ะ
โชคดี
เย้ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์นะคะแล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ
<chuckles> ใช่ช่องพี่มินนะคะ
เย
แล้วก็ช่องฟัง้ด้วยค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบายเล่าให้ฟังด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่
ยค่ะ แพทย์เวรศัลยกรรมช่องหนึ่ง
สวัสดีค่ะแล้วเหงาไหมเนี่ย <chuckles> มันรู้หมดเลยอ่ะ
<laughs>
<chuckles>